ขายไปแล้วสองล็อก
อ่าค่ะ
อืม
เออมันก็เหลือล็อกเดียว
ครับ
อืม
เหลือล็อกเดียวทีนี้ด้านข้างเออเหลือล็อกเดียวที่ว่าเนี่ยคือมันติด ไอ้ล็อกที่สองที่ขายที่ติดอยู่กับกับแปลงยังไม่ได้ขาย
ค่ะ
มันเป็นของลูกผมขายลูกเข้าไป
ครับ
อืม
อ่า
นะฮะแล้วอีกด้านข้างของผมอ่ะ มันเป็นที่ของป้า ป้าเขาขายให้แม่เขาไป
อืม อืม
ค่ะ
ครับมันมีความรู้สึกว่าเขารุกที่อะครับ ทั้งสองข้างอะครับทั้งทั้งฝั่งลูกกับฝั่งแม่
ทำไมเขาลุกยังไง
อืม
คือมันแรงมันล้ำเข้ามาเยอะอะครับ
อ๋อก็รังวัดสอบเขตสิครับ
ต้อง
ขอรังวัดสอบเขต
เราอย่างนี้เราเราต้องไปขอที่เขตใช่ไหมครับ
อ่าที่สำนักงานที่ดินครับ
ค่ะใช่ อืม
ไปยื่นคำร้องที่สำนักงานที่ดินขอรังวัดสอบเขตนะครับ
ค่ะ
อ๋อขอรังวัดสอบเขต
หารังวัดสอบเขตแล้วเขาก็จะมีหนังสือแจ้งให้เราเนี่ยเอาไปมอบให้ที่ดินข้างเคียงของเราทั้งหมด
อืม ค่ะ
นะแล้วนัดวันเวลาวัดก็ไปวัดกันเขาจะหาหมุดหมุดเนี่ยไม่ใช่หาเฉพาะในหมุดของ
อ๋อฮะ
อื
เราเขาอาจจะหาหมุดมากกว่าสี่ตัวสมมติที่ดินเราสี่มุมนี้เขาอาจจะหาหมุดถึงสิบหกตัว
มค่ะ อืม ค่ะ อืมอืม
ครับผม
คือยึดโยงให้หมดก่อนแล้วถึงจะ
ค่ะ
ครับผม
วัดครับ
อืม นะคะ คุณล้อมอยู่จังหวัดอะไรคะ
ผมอยู่สุรินทร์ครับ
อ๋อ สุรินทร์งั้นไปสำนักงานเขตที่สุรินทร์เลยอืม
อ๋อสุรินทร์ไม่ยากสุรินทร์ ครับ
นะคะ
ครับ ที่ที่ดินอำเภอได้ไหมครับ
เอ่อของท่านเป็นโฉนดหรือเป็นนส
เป็นนสสามครับผม
นสามไปอำเภอนสามไปอำเภอ
ไปอำเภอนะครับ
ไปที่อำเภออืม
นะครับไปที่ที่ดินอำเภอนะ
ค่ะ
ถ้าโฉนดนะไปไปสำนักงานที่ดินจังหวัด
อย่างอย่างนี้เราเราต้องไปแจ้งคู่กรณีก่อนไหมครับ
อันไหนครับ
ต้องแจ้งคู่กรณีหรือเปล่าคะ
ไม่ต้องครับเดี๋ยวสำนักงานที่ดินเขาแจ้งเองพอพอ
อืม
อ๋อเรา
คุณร้องไปขอปั๊บเนี่ยนะครับเขาก็จะนัดนัดแล้วเขาจะออกหมายหมายนัดหมายชี้เขตข้างเคียงไอ้หมายชี้เขตข้างเคียงเนี่ยเขาจะมอบให้กับเรามาแล้วให้เราเอาไปส่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
เวลาไปส่งเราก็ให้เขาเซ็นรับไปด้วย
อ๋อ ครับผม
อืมนะคะ
ก็ไปพูดกับเขาดีๆนะครับด้านข้างเนี่ยบอกเราขอสอบเขตหน่อยเขตรู้สึกมัน เราไม่เราไม่บอกว่าเขาล้ำมาหาเราเราบอกรู้สึกมันจะล้ำเราล้ำไปหาเขาหรือเปล่าอะไรทำนองนั้นน่ะ
ค่ะ อืมอืมอืม
เราจะได้รู้
ค่ะ
นะ
ครับ
อืม นะคะ ไปที่อำเภอได้เลยนะคะ คุณล้อม
ใช้ใช้อะไรบ้างครับอาจารย์
ใช้อะไรบ้างคะอืม
ก็เอาน้อสามไป
เอา
เอาน้อสาม
เรา
แสดงสิทธิ์ของเราอ่ะนสสามอืม
เอาเอาน้อสามเอาทะเบียนบ้านเอาบัตรประชาชนไปแล้วไปขอรังวัดสอบเขตเท่านั้นแหละครับ
ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับผม
ค่ะ ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ นะคะ คือถ้ารู้สึกว่าเขาล้ำเรามา เราล้ำเขาไป
อืมแต่แต่เราจะไปบอกว่าเขาล้ำเราเนี่ยเขาเดี๋ยวเขาโกรธเอา
นะคะ ไปสอบได้ อ่า เดี๋ยวมันจะมีปัญหากัน เพราะไงเป็นญาติกันด้วย
บอกมันมันรู้สึกมันจะล้ำล้ำกันอยู่เราผมล้ำคุณหรือเปล่าไม่รู้ขอรังวัดหน่อยเพื่อความสบายใจ
นะคะถ้าบอกว่าเราไปล้ำเขาเขาอาจจะให้สอบนะคะ
ผม
แต่ถ้าบอกว่าเราล้ำ
<laughs> อาจจะไม่เสร็จล้ำ
ล้ำแต่ว่าเขาล้ำเราเนี่ยเขาอาจจะไม่ให้สอบ
นี่ผมผมตั้งตั้งข้อสังเกตอันหนึ่งนะเอ่อมีรายการบางรายการที่ผมทำในเคเบิลอันอื่นเนี่ยนะครับในดาวเทียมอื่นเนี่ยนะ
ค่ะ อืมอืมค่ะ
สุรินทร์เนี่ย
อืม
คนสุรินทร์เนี่ยไม่ได้ดูฟรีทีวีนะ
ค่ะ ดูเคเบิลเป็นส่วนใหญ่
ทั้งหมดเลย
ค่ะ
ดูดาวเทียมดูเคเบิลทั้งหมดเลยเนี่ยวันก่อนออกรายการนั่นก็คนสุรินทร์เนี่ยสี่คน
อืมอืมอืม
ก็มาถามเรื่องปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่ดินเรื่องภาษีเลยเนี่ยมี
อืมค่ะ
เออตั้งข้อสังเกตนะคน
คือคนต่างจังหวัดส่วนใหญ่ฟรีทีวีอาจจะรับยาก ต้องติดเสาเป็นดาวเทียมหรือเปล่า
เขารำคาญ คนทางภาคอีสานวันนี้นะดูดาวเทียมหมดแล้ว
ค่ะ อืม
เหตุผลก็คือว่าดูของพม่าไอ้ดูของลาวก็ได้
ค่ะ
ดูของเวียดนามก็ได้
อืม รับได้หมดเลย
เราได้หมดเลยนะ
อืมค่ะ
ของเวียดนามเราก็ฟังไม่ทันนะหรือดำดึกดักดักอะไรเนี่ยมัน
แต่ดูไปก็แก้ แก้เซ็งได้บางทีนะคะอาจารย์
แล้วดูของลาวเพราะเขาก็มีดนตรีลาวสบายใจก็เขาพูดน่าฟังหน่อย
อืม ใช่ใช่ อืมอืม
ไปดูของเขมรก็แปลกๆดีเหมือนกันนะแล้วผมว่าเออคนแถวแถวทางนั้นดีดีกว่าของเรา
อืม ค่ะ
นะครับอ่ะ
ตอนนี้มีอีกสายนึงค่ะ คุณบุญรัตน์นะคะ
เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ คุณบุญรัตน์คะ
สวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ
เออคือมันนี่ครับของผมได้รับ ได้รับ จดหมาย
ครับ
จากสำนักงานกฎหมายนะฮะ
อ่
ค่ะ
ทวงทวงเงินค่าโทรศัพท์
าว่า กี่บาท
เป็นจำนวนเงินมาแปดร้อยบาทเองครับ ว่าเราติดค่าโทรศัพท์นะ
อ๋อค่ะ
เออ
ค่ะ
เออแล้วคราวนี้ผมอยากอยากว่าผมก็ไม่เคยเป็นในอย่างนี้นะครับ
อืมอืมอืม
เออ
แล้วเราเคยใช้โทรศัพท์จริงหรือเปล่าอะคะ
ก็เป็นมาหลายปี ใช้ใช้จริงครับใช้จริงฮะ
อ๋อค่ะ แต่จ่ายไปหมดแล้ว
ครับ
ไม่เคยมีค้าง
จ่ายไปหมดแล้วครับ
อืมค่ะ
ครับ
ครับ
อืม
เอ่อผมมันนี่คิดถ้าติดถ้าเราติดค้างค่าโทรศัพท์ดีเขาก็ต้อง ยกเลิกให้เขาต้องตัดแล้วอะผมมันนึกเอ๊ะมันมันมันจะเป็นไปได้ไหม
แล้วแล้วเบอร์เบอร์นี้ยังใช้อยู่หรือเปล่า
ใช้เบอร์เนี่ยครับเบอร์เบอร์เบอร์ที่ใช้นะครับ
ใช้ ใช้แล้วแล้วแล้วค้างชำระไหม
ค่ะ
ไม่ค้างครับไม่ค้าง
เออ
แล้วเขาแจ้งมายังไงไอ้แปดร้อยบาทเนี่ยว่าเป็นค่าส่วนตรงไหนคะ
เออครับ ครับเขาบอก ในค้างถ้าโทรศัพท์ทวงถามมาหลายหนแล้วแล้วก็ไม่ชำระ ซึ่งเราก็ไม่เคยได้รับไม่ไม่เคยรับการทวงถามนะ
อืม
จะไม่ใช่แล้วครับอย่างนี้ครับคุณบุรัตน์ครับคุณบุรัตน์
ครับ
ปกติเวลาชำระค่าโทรศัพท์ชำระที่ไหนครับที่ศูนย์เขา
ครับตามศูนย์บ้างตาม
เออ
อะไรนะเซเว่นบ้าง
อ๋อ
เ
ฮะ
ค่ะ
ออ
ถ้าอย่างนั้นอืม
ผมว่า ว่างๆนะ
ค่ะ
ว่างๆไปที่ศูนย์ของเขาอ่ะ
ครับ
เป็นของเป็นของเครือข่ายไหนก็ลองไปเครือข่ายนั้นดูเขาจะมีตารางขึ้นเราถามว่าดูเราค้างบ้างไหมยังไม่ต้องชำระนะไม่ต้องชำระเราเอาเบอร์เนี่ยไปถามว่าเราค้างชำระไหมแล้วมันตรงกับเอกสารที่เขียนมาไหม
ไปเครือข่ายของเขาอืม ค่ะ อืม นะคะ
เออถ้าถ้าไม่ตรง
ครับ เขาก็ไม่ได้บอกรายละเอียดมานะฮะเพียงแต่บอกว่าค้างเป็นจำนวนเงินแปดร้อยบาทแปดร้อยกว่าบาทนะฮะ
อืม ค่ะ
ครับ
อืมอืม
นะ ระยะทางตั้ง ปีปีกว่ากับสองปีแล้ว
อ๋อไม่แล้ว
อ๋อ
เออ
ครับถ้าเรา
ค่ะ
เนิ่นนาน
ถ้าถ้าถ้าชำระงวดสุดท้าย
แล้วเขาเขาบอกติดต่อกลับเนี่ยเราเราจะไม่ต้องติดต่อกลับเขาไหมฮะ
ไม่ต้องแล้วครับแปดร้อยก็ไม่มีใครฟ้องหรอก
อืม
ไม่คุ้มแปดร้อยไม่คุ้มครับ
ใช่ไหมคะ ค่าทนายก็ไม่คุ้มแล้วนะคะ
นะครับ
เลยครับ
เออ
อืม
ครับ
ไม่ต้องไปวิตกจริตอย่างนี้ครับคุณบุญรักษ์ครับไป
ค่ะ
ครับ
ที่ที่ที่เครือข่ายเขาเนี่ยนะแล้วถามเขาดูว่าเรามีค้างบ้างไหม
อืม
ถ้าค้างตรงจำนวนนี้ไหม
อาจจะ
ค่ะ
ถ้าไม่ค้างก็จบไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับไม่ต้องไปติดต่อด้วย
อืม
ไม่ต้องติดต่อกลับนะครับ
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
ใช่ไปไปที่ศูนย์บริการได้เลย เขาตรวจ
เออ
ตรวจย้อนหลังได้เป็นปีเลยนะคะ คุณบุญรัตน์ แล้วก็บอกว่าเนี่
ไม่
ครับครับ
ยมันมีเอาหนังสือไปกันเลยก็ได้ ตรงที่เขาทวงมา
เออ
เออครับครับ
เอาให้เขาแล้วก็ยื่นให้เขาดูว่าเนี่ยมันมีทวงมาแบบนี้มันเคยมีหรือเปล่า
เออเราไม่ค้างอ่ะเราบอกเราไม่ค้าง
อืม นะคะ
นะ
ครับครับ
ค่ะมี
ครับครับ
ครับ
อะไรสอบถามไหมคะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดี
ครับ
ครับครับ
ค่ะ
เออแปดร้อยเขาไม่ฟ้องหรอกมันมีหนังสือทวงไปที่ที่ภูเก็ตว่าผมไปสอนหนังสือลูกศิษย์ลูกศิษย์บอกว่าเนี่ยอาจารย์ก็ทวงมาค่าโทรศัพท์เหมือนกันสองพันห้าเขาจะมาฟ้องไหม
อืมอืม ค่ะ อืมอืม
ผมบอกดูสำนักงานกฎหมายดิสำนักงานกฎหมายเขาอยู่กรุงเทพเขาจะมาฟ้องไหมที่ภูเก็ตสองพันห้า
อืม ค่ะ เสียเวลาแค่ค่ารถค่าเครื่องบินก็แย่แล้ว
ค่า ค่า ค่าเครื่องบินก็ไปไม่ถึงละ
อืม
รถทัวร์ก็ไปกลับก็หมดแล้วไม่ทันได้ฟ้องเลยไปสามเที่ยวหมดเป็นเจ็ดพันห้าทวงหนี้สองพันห้า
อืม อืม
แต่ว่าต้องเข้าใจว่าบริษัททนายที่เขาทำเนี่ยเขาก็ต้องทวงไปอย่างนี้แหละทวงไปก่อนเผื่อฟลุกได้
ค่ะ อืม ค่ะ ถ้าได้ก็โชคดีไป
ถ้าได้เขาเขาก็มีส่วนแบ่ง
อืม นะคะ แต่จริงๆแล้วคือไม่ต้องไม่ต้องตื่นเต้น
ก็เหมือนเหมือนในเหมือนในบริษัทที่รับจ้างทัวร์เนี่ยรับจ้างทวงไงนะที่โทรเช้าโทรเย็นตอนนี้หมดไปแล้วหายไปเยอะแล้วนะเพราะเขาจะออกกฎหมายบังคับแล้วคือ
อืมค่ะ อืมค่ะ อืม
เขาจะรับเจ้าหน้าที่เนี่ยรับพวกปวชปวสเข้าไป
ค่ะ
แล้วให้โทรศัพท์สมมติว่าคุณเอสาค้างโทรศัพท์อยู่ใช่ไหม
ค่ะ
เขาจะให้เบอร์คุณเอสามาและผมเป็นผู้รับจ้างทวงเนี่ยผมจะต้องโทรเบอร์คุณเอสาในวันละสิบครั้ง
อืม ค่ะ อืม คือเขากำหนดมาเลย
โทรทวง เออสิบครั้งโทรไปด่ามั่งทวงมั่งด่าพ่อล่อแม่มั่งทวงมั่ง
นะคะ อืม อืมอันนี้มัน
ตอนเนี้ย ตอนนี้จะติดคุกกันหมดแล้วนะครับซึ่งเขากำหนดว่าให้โทรสิบครั้งคือให้เรารำคาญอ่ะ
<laughs> ค่ะ อืมจนเราต้องไปจ่าย
แล้วให้เราไปจ่าย
อืม
เออแต่ว่าบังเอิญเดี๋ยวนี้เราโทรศัพท์รุ่นใหม่มันดี
ค่ะ
โทรมาเบอร์นี้ถ้าเบอร์นี้โทรมาเรา ล็อกไว้เลย
อ่า
ไม่รับ
<laughs> เดี๋ยวนี้มันมีบล็อกใช่ไหมคะ
<laughs> เบอร์ไหนทวง ไม่รับมันล็อกได้ค่อยชั่วหน่อย
ค่ะ นะคะ มีอีกสายหนึ่งค่ะ คุณสุรพลนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
เชิญเลยค่ะ คุณสุรพล
ครับ เพื่อนผมอะเขาเขาขับรถไปชนรถสามคันนะ
ครับ
ค่ะ
แล้วประกันเขาขาดเดือนนึงเนี่ย
อืม
อ๋อ ประกันขาดพอดีด้วย
ประกันขาดมาเดือนหนึ่งแล้ว
ค่ะ อืมอืม
อืม
ไปชนเสาไฟชนตู้โทรศัพท์ด้วย
อืม
ค่ะ
แล้วอย่างนี้ ต้องแก้ไขยังไงครับ
ไม่แก้ไขยังไงแล้วถ้าชนที่นี้ต้องรับผิดเองหมดเลยประกันมันขาดไง
อ๋อ
อืม
ใช่ไหม
ถึงแม้จะขาดเดือนเดียวก็ตามใช่ไหมคะ
เออวันเดียวก็ไม่ได้แล้วบริษัทประกันอ่ะขาดไปวันเดียวมันก็ไม่ยอมแล้ว
อืม
ครับ
ค่ะ
มันมันก็ต้องรับผิดเองผมถึงบอกบางทีเนี่ยนะเราควรจะมีมันคือคือถ้าบริษัทประกันเขาดีๆเนี่ยเขาจะโทรบอกจะขาดแล้วนะ
อืม ค่ะ อืมอืม
เออมันจะมีบอกเหมือนกันแต่บริษัทบางบริษัทเขาไม่บอกกันเป็นการบริการที่ไม่ดี
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับก็ต้องรับผิดชอบเองแหละครับตอนนี้
แบบนี้ รับผิดชอบไปพูดคุยแล้วลองไกล่เกลี่ยดูเจรจาดูนะคะ
เจรจาเจรจาต่อรองดูนะ
ถ้าเกิดขึ้นศาลแล้วเราขอขอทำงานใช้เดือนละห้าร้อยนี่ได้ไหม
เออต้องแล้วแต่ตัวโจทก์เขาจะยอมไม่ยอมปัญหาว่าค่าเสียหายมันมากไหมถ้าค่าเสียหายมันสี่ห้าพันก็เดือน
ค่ะ
ถ้าติด
ละห้าร้อยได้แต่ถ้าถ้ามันเป็นแสนเนี่ยคงลำบากแล้วครับ
ค่ะ เขามีการเรียกค่าเสียหายมาหรือยังคะ
คร่าวๆดูประมาณสองแสนกว่า
โอ้สองแสนกว่าแล้วเดือนละห้าร้อยคงยากแล้วครับ
อืม ค่ะ
แต่ทีนี้ปัญหาคือว่าเรามีเราไม่มีทรัพย์สินอื่นใช่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีไม่มีก็อยู่เฉยๆ
อืม ค่ะ อยู่เฉยๆแล้วทำยังไงไปขึ้นศาล
ก็มันยึดมันไม่มีทรัพย์ให้ยึดเนี่ยไปศาลเนี่ยเรา
อืม ไปชี้แจงเขาว่ารายได้เราเท่านี้
ไปแล้วไม่มีทรัพย์ให้ยึดแต่เพียงแต่ว่าถ้าทำงานบริษัทอาจถูกหักเงินเดือนได้แต่เงินเดือนนั้นต้องหักแล้วต้องเหลือไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่น
อืม ค่ะ อืม
นี่เขาจะฟ้องร้องให้ขึ้นศาลอะไรไหมหรือจะแจ้งตำรวจจับเราไหมครับ
เอ อเสาไฟฟ้าหักเหรอ
เสาไฟฟ้าก็ชำรุดก็
ค่ะ
ประมาณห้าหมื่นอ่ะ
อ่า
อ๋อแล้วมีตู้โทรศัพท์ด้วยแล้วก็รถอีกสามคัน
อันนั้น
ครับ
อืม
ไอ้รถไม่เท่าไหร่ไอ้ตู้โทรศัพท์ไอ้นี่นะมันเขาต้องฟ้องแน่
ค่ะ อืม
นะการไฟฟ้าก็ดีกับโทรศัพท์ก็ดีเขาต้องฟ้องเรียกค่าเสียหายแต่ฟ้องมันก็เป็นคดีแพ่งไง
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำให้ทรัพย์สินเสียหายแต่ในคดีประมาทเนี่ยมันถูกปรับเฉยๆ
อืม ค่ะ
ขับรถประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายส่วนใหญ่ตำรวจเขาจะปรับสี่ร้อยถึง
อืม
หนึ่งพันสองร้อย
ค่ะ
นะครับไอ้ส่วนการชดใช้ค่าเสียหายต้องไปชดใช้เอาในคดีแพ่ง
อืม ค่ะ
นะครับ
ก็คือทำยังไงคะก็คือรออยู่เฉยๆรอจนกว่าเขาสอบเขาฟ้อง
ต้องรออยู่จนกว่าเขาจะฟ้องมาฟ้องมาแล้วก็ไปแก้คดีที่ศาล
อืมนะคะ
หรือไปแสดงตัวต่อศาลแล้วบอกไม่มีเงินชำระและไม่มีทรัพย์สิน
นะคะ
คือศาลตัดสินแล้วต้องไม่ไม่มีทรัพย์สินอยู่สิบปีก็หลุดพ้นแต่ถ้ามีภายในสิบปีเมื่อไหร่เขาอาจจะยึดไปขายทอดตลาดได้ครับ
อืม เขาก็ยึดได้อืมนะคะตอนนี้ก็คือรอเขาฟ้องนะคะบอกเพื่อนคุณสุรพลด้วย เพราะว่าถ้าไม่มีเงินจ่ายก็คือต้องรอฟ้องแล้วขึ้นศาลอย่างเดียวนะคะ
ครับ
ครับแล้วรถยนต์อย่างนี้เขาก็ต้องฟ้องใช่ไหม
ฟ้องหมดนะครับเขาฟ้องหมด
ถ้าเราไม่มีเงินเลยเขาก็ต้องฟ้องเราอะค่ะ
รถยนต์คนอื่นเนี่ยเขามีประกันไหมล่ะถ้าเขามีประกันบริษัทประกันก็จะรับสิทธิ์มาฟ้องรถรถเพื่อนเราครับ
อืม
อ๋อ
อืม
อืม
ยัง
นะคะ
ไงก็คอยอยู่เฉยๆแต่ว่า
อ่า
ราคา
ไม่มีคุกไม่มีตาราง
ค่ะ
สองอ๋อไม่ต้องติดคุกติดตาราง
ไม่มีไม่มีไม่เกี่ยวกับคุกเกี่ยวกับตารางเกี่ยวกับทรัพย์สินอย่างเดียว
เพราะว่าไม่มีคนเสียชีวิตใช่ไหมคะมีแต่เรื่องของรถเสียหายกับเสาไฟฟ้าแล้วก็รถแล้วก็ตู้โทรศัพท์
ครับ
ไม่ไม่มีใครบาดเจ็บด้วยใช่ไหม
อืมนะคะ
ไม่มีครับ
โอ
อ่
รถ
เคครับ
า
เฉย
ค่ะถ้าอย่างนั้นรอเขาฟ้องอย่างเดียวเลยค่ะถ้าไม่มีเงินจ่ายนะคะ
อืม อ่าบอกเพื่อนสบายใจได้ไม่ต้องนอนคุก
อืม ค่ะ
อ๋อ
ค่ะมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะคุณสุรพล
ขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ อืม
คือบางคนคิดว่าพอไปชนเขาแล้วมันอาจจะกลายเป็นคดีอาญาจำคุกหรือเปล่า
ครับ คืออาญานะมันใช่ทรัพย์สินเสียหายแต่ทรัพย์สินเสียหายเนี่ยเขาโทษปรับอย่างเดียว
อืม ค่ะ
นะครับประมาทเป็นเหตุทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
อืม ค่ะ
ไอ้ส่วนข้อหาเรื่องใช้ค่าเสียหายก็ไปว่ากันในทางแพ่งแพ่งหมายถึงสิทธิหน้าที่เราทำให้เขาเสียหายเราต้องรับผิดชดใช้
อืม ค่ะ อืม อืม
ทีนี้เมื่อเขาฟ้องเราเราแพ้
ค่ะ
ถ้าเรามีทรัพย์สินเขาก็ยึดทรัพย์สินไปขายทอดตลาด
อืม
ถ้าเราไม่มีทรัพย์สินเขาก็ต้องรอยึดไปในสิบปี
ค่ะก็คือรอไปเรื่อยๆว่าเราสามารถสร้างทรัพย์สินได้หรือเปล่า
นะครับ ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีก็จบ นะแต่ในขณะเดียวกันถ้าเป็นพนักงานเอกชน
อืม ค่ะ
อย่างเป็นพนักงานของบริษัท
อืม
อย่างอยู่เนชั่นอย่างเงี้ยโอเค
ค่ะ
เวลาถูกฟ้องปั๊บเนี่ยมันอาจจะโดนได้ไง
เขาอาจจะมีการหักเงินเดือนของเรา
อันหักเงินเดือนได้ถ้าเงินเดือนของท่านเกินกว่า หนึ่งหมื่น บาท
ค่ะ
หักแท็กหักภาษีเสร็จแล้วหักกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเสร็จแล้ว
อืมอืมอืม
แล้วมาหักหนี้จำนวนนี้ต้องเหลือเงินไว้สำหรับการดำรงชีพ หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาท อืมถ้าเราถ้าเรามีไม่ถึงหนึ่งหมื่นบาทเขาไม่มีสิทธิ์หักไม่มีสิทธิ์หัก
นะครับ เขาจะไม่หักฮะกฎหมายไม่ให้หัก
อืมนะคะ
ให้กินก่อน
อืม
ประการที่สอง
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่านะ หักแล้วเหลือเกินกว่าหมื่นบาทอ่ะสมมติผมมีเงินเดือนสักห้าหมื่นโดนหักไปสามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ก็ประมาณเกือบหมื่นแปด
อืม
นะ
ค่ะ
แล้วผมต้องใช้อยู่สามหมื่นสองปรากฏ
อืม
ลูกก็ต้องเรียนหนังสือโอ้เยอะแยะไปหมดรายจ่ายไม่พอ
ค่ะ อืม ไม่ถึงหนึ่งหมื่น
ไม่ใช่รายจ่าย
เหรอคะ
ไม่พอสำหรับที่หักไปแล้วหักไปแล้วหมื่นสมมติหักแล้วหมื่นแปด
อ๋อ ค่ะ
ผมรับมาสามหมื่นสอง
อืมอืม
แล้วผมยังใช้ไม่พอ
ค่ะ
นะเพราะว่าครอบครัวผมเยอะมากเงี้ย
เขาจะหักเราไหม อืมอืมอืมต้องเลี้ยงพ่อแม่พี่น้องมีลูกอีก
ลูกเยอะ อ่า เราต้องยื่นคำร้องต่อศาลขอให้ศาลลดภาระการหักจากหมื่นสองเหลือสักหมื่นได้ไหมหมื่นแปดเหลือสักหมื่นได้ไหมอันนี้มีวิธีการทำได้
อืม ค่ะ อืม อืม นะคะ
แต่ชาวบ้านไม่เข้าใจพอหักแล้วหักเลย
อืมอืม
แล้วปัญหาเวลาหักแล้วในกรมบังคับคดีก็ไปถือไว้เฉยๆ
ค่ะ
ไม่ค่อยเอาไปแจกเขาหรอกแล้วมันยุ่งไปหมดเลย
อืมนะคะ
อืม
คือเวลาขึ้นศาลแล้วเนี่ยมันเป็นการไกล่เกลี่ยและทำให้ทุกคนสามารถอยู่ดำรงชีวิตได้อย่างนั้นไม่ต้องห่วงในการที่จะขึ้นศาลนะคะหากมีการฟ้องร้องมาส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ
ครับ ใช่ อ่า ครับ ครับ
ส่วนถ้าท่านผู้ชมมีประเด็นที่ต้องการปรึกษานะคะ โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ หก ค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ